เอาสวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปที่2เนาะก็จะเป็นแนวทางฮานอยของ 6 สำนักเนาะ6อาจารย์ที่ให้แนวทางกับช่องน้องคำแพง channel มาดนๆนานๆแล้วนะคะ ก็คือของตาปากน้ำโพ อาจารย์ต้อยนำโชค แม่ลิ้วเนาะอาจารย์ไสวพ่อเกรียง สุดใจพารวยนะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของอาจารย์ใดของสำนักใด อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะเนาะอย่าลืมคนที่มาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อเนาะค่ะ ฝากติดตามทาง YouTube นะคะเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพราะว่าช่องแม่เพนเป็นช่องน้อยๆถ้าว่าผู้ใดมาทีหลังก็อาจจะบ่เห็นเนาะ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ลงคลิปไปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นปุ๊บโหลดนะคะ FC เอาฝากด้วยค่ะเนาะ มาเบิ่งผลแนวทาง ฮานอยวันที่ 18 เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะว่าผลงานของแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักจะออกมางามหรือบ่งามค่ะมาเบิ่งนำกันค่ะ นอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกที่ 403 ล่างออก 27 นะคะ FC และนอยปกติบนออก 559 ล่างออก 45 ส่วนฮานอย VIP บนออก 727 ล่างออก 51 นะคะ FC เอามาเบิ่งนำกันค่ะ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกตาปากน้ำโพค่ะ ให้มาวิ่งลูด นอยพิเศษ 1 กับ 4 เนาะค่ะบอมาค่ะบอเข้าส่วนฮานอยปกติให้มา 4 กับ 7 เนาะเพิ่นให้4 6เลขออก 4 5ค่ะบอเข้าเนาะแล้วก็นอย VIP 9 กับ 2 มาที่ 2 จับคู่บอเข้าเนาะเสียดายค่ะ ส่วนเลขเขาฝากมาเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษวิ่งลูด 8 กับ 9 บอมาเนาะค่ะบอเข้าฮานอยปกติ 7 กับ 8 บอมาค่ะเนาะบอเข้าค่ะ ส่วนฮานอย VIP 1 กับ 2 มาทั้ง 2 ตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข้านะคะ FC วิ่งลูดมาทั้ง 2 ตัวเนาะฮานอย VIP แต่ว่าจับคู่บอเข้าค่ะ ส่วนฮานอยรวมตาเมื่อวานนี้วิ่งลูดบนล่าง 7 กับ 4 ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้ง 2 ตัวเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะ FC เนาะ ส่วนของแม่ลิ้ว เมื่อวานนี้ 1 กับ 4 วิ่งลูดเข้าทั้ง 2 ตัวเนาะจับคู่ให้เขาที่ 4 5 ล่างของนอยปกติตรงๆค่ะ ชุดเน้นด้วยเนาะเข้าชุดเน้นด้วยค่ะเนาะเมื่อวานนี้ของแม่ลิ้วทำผลงานออกมาได้ 1 นอย ส่วนของพ่อเกรียงค่ะ พ่อเกรียงให้มาวิ่งรูด 4 กับ 5 มาทั้ง 2 ตัว แล้วก็มาด้วยกันเลยเนาะ ก็คือชุดเน้น 45 ตรงๆ ล่างของนอยปกตินะคะเนาะ ของพ่อเกรียงค่ะ เมื่อวานนี้หลุดวันเดียวเนาะ เมื่อวานนี้ก็มาเข้าต่อเนาะ หลุดงวดวันที่ 8 เนาะ งวดที่ 9 เข้าต่อเนาะค่ะ FC หลังจากเข้า 7 งวดมาติดต่อกันค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 ตัวเดียวก็มาเนาะค่ะ 9 มานอยปกติ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนของสุดใจพารวย เมื่อวานนี้ 4 เม็ดเดียว 4 มาค่ะเนาะ มานอยปกติ จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูดมาที่ 9 จับคู่ให้เสียดายเนาะ บ่เข้าค่ะ ส่วนเลขวินมาด้วยกันก็คือ 03 นอยพิเศษนะคะเนาะ เอา มื้อนี้แก้มือใหม่ค่ะ มาแล้วอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ งวดวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 วันนี้เนาะ ฮานอยเด็ดๆ แม่นๆ ค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้วิ่งรูดฮานอยวันนี้ที่ 3 กับ 4 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 37 73 47 74 28 82 38 83 และ 48 84 ค่ะ ส่วนเลขวินก็จะมี 2 3 4 6 7 8 นะคะ FC เนาะ ฮานอยอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้านะคะ เพิ่นให้ติด 3 อยู่ แต่ว่าบ่มี 03 เพิ่นบ่จับ 03 ให้เนาะ 03 ชุดวินมีอยู่นะคะ FC ส่วนจับคู่ให้หลุด มื้อนี้กะมาต่อกันที่วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ค่ะ จับคู่ชุดเน้น 73 37 74 47 82 28 83 38 และ 84 48 นะคะ ส่วนเลขวินก็คือ 2 3 4 6 7 8 ค่ะเนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคได้แล้วค่ะ ไปต่อค่ะ FC มาต่อที่ฮานอยแยกเนาะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ งวดนี้วันนี้ให้วิ่งรูดที่นอยพิเศษ 4 กับ 7 4 กับ 7 จับคู่ที่ 42 45 72 75 นอยปกติให้ที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 15 18 45 และ 48 ส่วนฮานอย VIP ให้ 6 กับ 9 จับคู่ที่ 61 64 91 94 นะคะ FC เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ดูฮานอยแยกตาให้มา ผลงานออกมาได้ส่ำใดมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูดเนาะ เข้าแค่นอย VIP นอยเดี่ยวเนาะค่ะ นอยปกติเนาะ วิ่งรูดเข้าสองนอย แต่ว่าจับคู่ให้หลุดเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ ส่วนวันนี้ตาให้นอยพิเศษรูด 4 กับ 7 จับคู่ที่ 42 45 72 75 นอยปกติรูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 15 18 45 และ 48 ส่วนฮานอย VIP ก็ให้วิ่งรูดที่ 6 กับ 9 จับคู่ที่ 61 64 91 94 นะคะ FC ได้แล้ว FC ทางช่องมาแคปเอาหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพและอาจารย์ต้อยนำโชควันนี้กันเด้อค่ะเนาะ ฮานอยรวมอาจารย์ต้อยนำโชคและฮานอยแยกสำหรับคนทุนน้อยของตาปากน้ำโพเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาไปต่ออยู่เนาะ ยังมีหลายๆสำนักให้เบิ่งค่ะ ให้เป็นแนวทางค่ะเนาะ เอา มาต่อที่เขาฝากมานะคะ เลขเขาฝากมางวดนี้ฮานอยให้มานอยพิเศษรูด 2 กับ 3 จับคู่ที่ 26 27 36 และ 37 ส่วนฮานอยปกติรูดที่ 6 กับ 7 จับคู่ที่ 68 69 78 และ 79 ส่วนฮานอย VIP รูดที่ 1 กับ 2 จับคู่ที่ 14 15 24 และ 25 นะคะ FC เนาะ ส่วนงวดเมื่อวานนี้ค่ะ ของเลขเขาฝากมา นอยพิเศษหลุดเนาะ นอยปกติก็หลุด มานอย VIP 1 กับ 2 มาทั้ง 2 ตัวเนาะ เมื่อก่อนเด้งบนล่างนะคะ นอย VIP เมื่อวานนี้มาเข้าตัววิ่งตัวรูดทั้ง 2 ตัวนะคะ FC เนาะ ให้ FC เบิ่งแล้วก็พิจารณากันเอาค่ะ วันนี้ก็ให้มาที่นอยพิเศษ รูด 2 กับ 3 จับคู่ที่ 26 27 36 และ 37 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 6 กับ 7 จับคู่ที่ 68 69 78 และ 79 ส่วนฮานอย VIP ให้ที่ 1 กับ 2 จับคู่ที่ 14 15 24 และ 25 นะคะ FC แนวทางของเขาฝากมาก็ได้แล้วเนาะ ไปต่อกันค่ะ เป็นฮานอยรวมของตาปากน้ำโพค่ะ วันนี้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 42 45 46 48 12 15 16 และ 19 นะคะ เนาะ ฮานอยรวมของตา ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ตาให้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ FC แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ จับคู่ให้บ่เข้า ส่วนมื้อนี้ก็ให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 4 จับคู่ที่ 42 45 46 48 12 15 16 และ 19 นะคะ วันนี้เนาะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพนะคะ ให้ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมตาปากน้ำโพและฮานอยแยกของเขาฝากมาเนาะค่ะ วันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกท่านทุกคนอีกนะคะเนาะกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาค่ะ ได้แล้วเนาะของสองสำนักไปต่อกันค่ะ FC นี่ค่ะ พ่อเกรียงให้มาแล้วค่ะฮานอยเด็ดๆเนาะ วันนี้พ่อเกรียงให้วิ่งลูดที่ 8 กับ 9 นะคะ เลขวินที่ 0 2 6 7 8 9 จับคู่ชุดเน้น 78 79 89 99 08 09 และก็ชุดรอง 2 คู่ก็คือ 28 29 นะคะ FC ของพ่อเกรียงค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะหลังจากหลุดวันก่อนเนาะเมื่อวานนี้ก็เข้าคือเก่าเนาะเขามาติดต่อกัน7 มือเนาะค่ะ มือที่8มาลุ้นกันบอเขาเนาะมือว่านนี้มือที่9มาลุ้นกันเขาอีกเนาะค่ะหลุดแค่มือเดียวนะคะ หลังจากเขามา7งวดเนาะนี่ค่ะ งวดนี้ก็เมื่อวานนี้ก็เขาที่4 5ตรงๆล่างของน้อยปกตินะคะ ชุดเน้นด้วยเนาะส่วนมื้อนี้ให้วิ่งลูดที่8กับ9จับคู่ชุดเน้นที่ 78 79 89 99 08 09 นะคะ ชุดร่อง 28 และ 29 ค่ะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะได้แล้ว ไปต่อกันเนาะค่ะ FC มาต่อที่ฮานอยรวมอาจารย์สวัยค่ะ วิ่งลูดบนล่างวันนี้ 9 เม็ดเดียวนะคะเนาะแล้วก็ตัวประกบก็จะมี 1 2 3 4 6 ชุดเน้นวันนี้ 91 92 93 ค่ะ ชุดรอง 33 32 31 และ 94 96 เนาะวันนี้เด่น 9 ตัวเดียวนะคะ FC อาจารย์สวัยว่ามัก9ตัวเดียวค่ะมือนี้เนาะจัดไปเลยค่ะรูด9เลยเด้อเนาะแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์สวัยค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ วิ่งลูดตัวเดียว 9 ก็มาอยู่เนาะแต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าค่ะเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูด 9 ตัวเดียวคือเก่าเนาะตัวประกบก็มี 1 2 3 4 6 ชุดเน้น 91 92 93 ชุดรอง 33 32 31 และ 94 96 ค่ะ แคปหน้าจอจ้าแนวทางฮานอยรวมของพ่อเกลียงและอาจารย์สวัยค่ะเนาะวันนี้เฮงๆ ปังๆ กันต่อนะคะ กับฮานอยเนาะหลังจากได้ลาวพัฒนาไปแล้วค่ะ มาปังกับฮานอยเลยเนาะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ค่ะ แม่ลิ้วให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 3 ชุดเน้นวันนี้ 03 31 41 51 และ 65 ชุดรอง 70 76 78 82 กันเบิ้ล 33 55 และ 99 นะคะ FC ฮานอยรวมแม่ลิ้วค่ะ วันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้แม่ให้วิ่งรูด 1 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัว ส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่ 4 5 ตรงๆ ล่างของนอยปกตินะคะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้แม่ลิ้วก็ให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 3 จับคู่ชุดเน้น 03 31 41 51 65 ชุดรอง 70 76 78 82 33 55 และ 99 เนาะ กันเบิ้ล 3 คู่ค่ะ ได้แล้วของแม่ลิ้ว มาต่อสุดท้ายท้ายสุดก็คือของสุดใจพารวย ฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดบนล่าง 3 นอย 7 เม็ดเดียวนะคะ FC จับคู่ที่ 70 76 79 30 36 และ 39 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ ให้วิ่งรูด 4 ตัวเดียวเนาะ 4 ก็มา แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนวันนี้ก็วิ่งรูดที่ 7 ตัวเดียว จับคู่ที่ 70 76 79 30 36 และ 39 ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวม ลืมเขียนวันที่ให้เนาะ ของแม่ลิ้วค่ะ FC นี่แหละค่ะ หลงหน้าหลงหลังอยู่เนาะ 19 7 นี่ค่ะ FC อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้ครบจบทุกเซียนทุกอาจารย์แล้ว แม่เพ็ญขออวยพรให้ FC ทางช่องทุกคนโชคหมานร่ำรวยเนาะค่ะ กับฮานอยและลาววันนี้ของช่องน้องคำแพง channel นะคะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณ FC ทางช่องและเซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์เนาะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกคนเด้อจ้ะ สุดท้ายแล้วแม่เพ็ญก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ FC ทางช่องทุกๆ ท่านทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าเนาะค่ะ ของวัดสิริชัยมงคล บ้านวังชมพู ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ มื้ออื่นแม่เพ็ญและครอบครัวจะพากันนำปัจจัยที่ FC ทางช่องได้ร่วมทำบุญกันมาไปถวายให้ปู่เนาะค่ะ เพราะว่าวันที่ 21 จะเป็นมื้อถวาย 21 มื้อเข้าพรรษา ทางเฮาก็จะมีทางไปแน่เนาะ จะไปถวายเทียนพรรษาให้กับวัดป่าพุทธรักษาพร้อม ก็เลยตัด แม่ว่าเอาไปวันที่ 20 ดีกว่าเนาะค่ะ เพราะว่างานจะชนกันค่ะเนาะ เอาตามนี้ค่ะ สาธุบุญนำกันนะคะ FC วันนี้สาธุบุญนำกันแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยกับลาวและฮานอยปังๆ กันเด้อเนาะ แตกสามตัวตรงบนล่างเลยเด้อค่ะ FC คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ